ก็โอเค วันนี้จะมาลงขายรถอีกครั้งครับ ในราคา 80,000 บาท ส่งให้ฟรีถึงบ้าน เจ้า CB 500 ปี 17 นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ปี 17 นะ ปี 13 นะ ปีตัวแรกเลย นี่นะครับ ข้างหน้าเป็นดิสคู่เรียบร้อยนะครับล้อ650 ก็มี กันล้มกลางแล้วก็กันล้มหน้านี่ แล้วก็ดิสคู่แล้วก็มี shifter ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างบน มีกันสะบัดไฮเปอร์โฟนะครับ พร้อมขายืด แล้วก็มีวัดโวลต์แล้วก็มีกล่อง ECU แล้วก็ไฟบอกเกียร์ แล้วก็ ฝั่งนู้นเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ยังไม่หมดฝั่งนี้มีเกียร์โยงด้วยเกียร์โยง RSV แล้วก็โซ่สเตอร์ก็ยัง ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ล้อหลังก็เป็น650เรียบร้อยนะครับ ล้อ650นะครับ ปลายท่อเป็น R1 นะครับ R1 แท้ R1 แท้แล้วก็ เกียร์โยงแล้วก็กันล้มแล้วก็มีน็อตทองเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีจุก อุดปั่นเครื่อง แล้วก็ข้างบนก็มีนี่ กาดถังเอ้ยเขาเรียกอะไรนะกาดถังนั่นแหละ ครอบถัง คาร์บอน แล้วก็มี ไอ คาร์บอนเหมือนกันฝาถังน้ำมัน แล้วก็มีปั๊มบนเป็น ได้6เดิม นี่ก็เป็นฝั่งนี้ ทางนี้ครับ สติกเกอร์ก็ไปแบบนี้เลยมีไฟตัดหมอกด้วยนะ นี่ไฟตัดหมอก ก็ประมาณนี้คร่าวๆราคา 80,000 บาท มีแล้วก็มีกระจก CBR 1000นี่ จะดุๆกันนะ เอาไปขี่แบบรอๆเลย เติมน้ำมันใส่อย่างเดียว อีกหลายกิโลกว่าจะถึงระยะ ตอนนี้นะครับระยะ 49,000แล้วครับ อีก1,000 กิโล ก็จะเช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่อง ครับ ดูรอบๆอ๋อยางยังมาอยู่เลยนะ ยางได้ ยังไม่ถึง 5,000 แล้วมั้งหรือว่า เกิน ไม่ค่อยได้ขี่ด้วยส่วนมากจะจอดอย่างเดียว ทั้งหน้าทั้งหลัง แต่ล้อหลังนี่ได้แตงหนอนมา2รูแล้ว แต่ว่ายังดีอยู่ ยังใช้ได้อีกยาวๆเพราะไม่ค่อยได้ขี่ส่วนมากจอดอย่างเดียว นี่ข้างหน้าก็เหมือนกัน ประมาณนี้คร่าวๆ ใครสนใจก็ทักมาได้ 80,000 บาท ไปส่งให้ถึงบ้านเลย หรือว่าจะต่อรองราคาก็ได้ ก็ทักมาคุยกันนะ ใครที่สนใจ